นี่เป็นตัวแทนของชุมชนเพชรบุรี ชุมชนหนึ่ง ที่เป็นตัวแทน
มั่นคงและยั่งยืนครับ
นอกจากจะผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ มุ่งยกระดับคุณภาพของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้รับรางวัล
Power ของท้องถิ่น กับบางเรื่องกำลังจะหายไปให้ผู้คนรุ่นหลังได้รู้จักมากขึ้น และจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติที่มันสร้างสรรค์
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนี่ไม่ใช่ ทั้งสองจังหวัดนี้ผมคิดว่าเป็นเสมือนหนึ่งเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัย เพชรบุรีนี้ด้วย เพียงแต่ว่าสถานที่นั้น
ครับทางมหาวิทยาลัย ราชภัฏเพชรบุรีนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณครับในการจัดโครงการ Soft Power นี้ขึ้นมานะครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องวรรณชาติของ ชาติ ห้วยของเรานะคะ ก็จะมี
เดี๋ยวเดินถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นของสามระยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับชุมชนถ้ำลงที่เพชรบุรีอันนี้เรื่องอาหารอย่างเดียวที่อร่อยที่สุดแล้วก็ของไปแชร์
รถครับที่เราใช้ดอกเกลือใช้มะนาวแป้นจากอำเภอพัทยาน้ำตาลโตนดอำเภอละลาดนะครับทำเป็นเรือครับต้อนรับนักท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดเพชรบุรี
ครับผมขอบคุณคุณลุงน้อยนะครับ คุณสุริยะชูวงศ์หินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ กลุ่มชุมชนก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของผ้า
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็เป็นงานของบ้านศิลปินอันนี้เดี๋ยวขอโยนไมค์ให้พี่นาง
มูลค่าครับ จากมะพร้าวผลละ 15 บาท เมื่อแปรรูปมาแล้วเป็นมูลค่าเพิ่มผลละ 100 บาทนะครับครัวเรือนแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆครับต่อยอดไปนะครับ
คาดว่า ตรงนี้นะคะถ้าเกิดสมมติ